ส่วนอันนี้หม้อใหญ่มากมากมาก พริกแกง พริกแกงเขียวหวาน ที่ Nokeang คั่ว คั่วไว้ คั่วใส่น้ำมัน คั่วไปเรื่อยๆไฟอ่อนๆ เนี่ย พอคั่วเสร็จแล้ว รอให้เขาเย็น แล้ว Nokeang ก็จะตักใส่ ใส่กล่อง กล่องที่ฝาปิดมิดชิดหน่อยนะ ฝาที่แน่นหน่อยนะ ไม่งั้นเขาจะ เขาจะหกออกมา เขาจะ เขาจะเลอะเลยแหละ เพราะเขาเป็นน้ำมันพืชกับเอพริกแกง แล้วไปโดนตรงไหนก็จะเขียว โดนรถก็ รถเขียวเลย ก็เอาที่แน่นหน่อย แล้วก็ไม่ต้องใส่เต็ม นี่ ยังมีกล่องแบบนี้ซื้อมาจากอีเกีย อีเคีย ก็เอาเขามา ปิดฝา ปิดฝาแน่นๆ แล้วก็เอาไปเข้าแช่ในตู้เย็นนะ จะใช้ก็เอาออกมาทีละกล่อง ทีละกล่อง ไม่งั้นก็แบ่งออกมา แต่ว่าที่ร้าน Nokeang ใช้เยอะอยู่แล้ว กล่องนี้ก็น่าจะ ได้อาทิตย์หนึ่ง ส่วนหม้อนี้ก็น่าจะได้อยู่เดือนครึ่ง มันไม่เสียนะทุกคน มันไม่เสียนะ เพราะว่า Nokeang เอาไปแช่ตู้เย็นไว้ ตู้เย็นในห้องในก็ ตรงที่เก็บของในโกดังอ่ะ นี่ ง่ายๆเลย แล้วพอไปทำอีกทีก็ไปคั่วใส่ทีนี้ก็ไปคั่วใส่น้ำกะทิแล้ว นี่ นั่นเลย เดี๋ยวไป catering ต่อที่ food truck นะจ๊ะ คั่วไปจ้ะ คั่วพริกแกงไป บี้บี้บี้ จนเขาแตกนะจ๊ะ จนพริกแกงเขาแตกออก อันนี้เขียวหวานนะ เขียวหวาน บี้จนเครื่องแกงเขาแตกออกจากกันน่ะ คั่วไป คั่วจนเขาขึ้น ขึ้นสีแดงๆ อันนี้เป็นพริกแกงพะแนงนะ เนี่ยคั่วไป พอเขาแตกออกจากกันแล้วนะ นี้นะ ใส่น้ำมันพืชไป ถ้าน้องเองทำเคตเตอริ่ง น้องเองจะไม่ได้กะนะว่าต้องใส่เครื่องแกงเท่าไหร่ น้องเองจะกะแค่ว่า เนื้อเท่าไหร่ อันนี้เนื้อ เนื้อไก่ วันนี้ อ่า เขาสั่งบุฟเฟ่สิบห้าคน สองอย่าง สองอย่างก็เขาสั่งเขียวหวาน แล้วก็พะแนง แล้วก็ปอเปี๊ยะคนละสองชิ้น แต่เขาสั่งปอเปี๊ยะเพิ่ม เพิ่มร้อยโคน เพิ่มหกชิ้น ทั้งหมดปอเปี๊ยะสามสิบอันก็เป็นสามสิบหกอัน สามสิบหกชิ้น นะพอคั่วเสร็จก็กะทิเลยจ้ะ ถ้าเป็นแกงเขียวหวาน Nokeang จะเติมน้ำนะ แต่ถ้าเป็น ถ้าเป็นพะแนง Nokeang ไม่ได้เติมน้ำ Nokeang ใส่เข้มข้นไปเลย ใส่กะทิล้วนๆไปเลย เพราะว่าพะแนงมันต้องหนืดๆ พะแนงไม่ต้อง ไม่ต้องน้ำ เยอะมาก แต่บางร้านเขาก็ ที่นี่นะ แต่บางร้านก็น้ำเยอะมาก แล้วแต่ว่าชอบแบบไหน แต่ Nokeang ไม่ได้ชอบน้ำเยอะมาก แล้วก็ไม่ไม่มีสูตรตายตัวนะ ถ้าทำเป็นเคตเตอริ่งอะ แต่ว่าจะตายตัวเลยคือเนื้อ เนื้อไก่ ถ้า ถ้า ร้อยแปดสิบเก้า สองเมนู ร้อยแปดสิบเก้า สองเมนู Nokeang ให้เมื่อก่อนนะ เมื่อก่อน Nokeang ให้ไก่ สองร้อยกรัม นั่นก็คือสองขีด แต่ตอนนี้ แล้วก็ลดเหลือ เมื่อก่อน สองร้อยโครน สองร้อยโครน เดี๋ยวนี้ อ่า ร้อยแปดสิบเก้า ก็ลดเหลือ ลดเหลือ ร้อยห้าสิบกรัม ก็คือขีด ขีด หนึ่งขีดก็ห้าสิบ แต่ตอนนี้ไก่เขาขึ้นราคา Nokeang ลดเหลือ อ่า หนึ่งร้อยสามสิบกรัมต่อคน ก็คูณเข้าไป สิบห้าคนก็ตกอยู่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย กรัมกว่าๆ ก็คือ หนึ่งโลกับเก้าขีดกว่าๆ Nokeang ก็ให้เขาเป็นสองโลไปเลย พอเขาเดือดแล้วใส่ไก่ ไก่ก็คืออันนี้โลนึงนะ กิโลหนึ่ง แต่จะชั่ง Nokeang จะแข็งหน่อย ก็จะประมาณโลหน่อยๆนู่นแหละ ก็กวนเข้าไปเลยกับเครื่องพะแนง ปรุงรสก็ใส่ น้ำตาลปิ๊บ ใส่ขนอ ช้อนหนึ่ง แล้วก็ใส่น้ำตาล ไม่มี ไม่มีตายตัวนะ ว่าจะใส่เท่าไหร่เท่าไหร่อย่างเงี้ย อยากใส่เท่าไหร่มาชิมรสไอ้นั่นเอา เพราะว่า Nokeang ไม่ค่อยมีตายตัว แต่ถ้า ถ้า ถ้าทำหม้อต่อหม้อต่อคนที่ ที่ฟู้ดทรัคจะ จะใส่เท่าเดิมตายตัว แต่ถ้าทำเป็นแกงหม้อใหญ่ๆแล้ว ยังจะกะไม่ถูกก็จะชิมเอา ข้าวโพดอ่อนกระป๋อง อย่าลืมนะ ที่ Nokeang เคยลงให้ดูที่เขาบอกว่าผมอะเอาออกให้ด้วย <laughs> แค่นี้แหละ ไม่ได้ใส่อะไรมาก แล้วก็มาชิมอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวยังเหลือไอ้ ไอ้นั้น ใส่ ไอ้ ใส่แครอท กับ อ่า เขาเรียกอะไร แครอทกับ ไอ้ ดอกกระหล่ำ ก็เสร็จแล้ว เอาไปทำที่วงต่อนะ ไปทำที่ฟู้ดทรัคต่อนะ อันนี้คือเรากวนเครื่องเราก่อน ปรุงได้ส่วนหนึ่งแล้ว แล้วต้องไปต่อที่ฟู้ดทรัค เพราะว่าเดี๋ยวเขามาเอาบ่ายสามโมงสี่สิบห้า แต่น้องยังบอกว่าเลทได้จนถึงบ่ายสี่โมงนะ เพราะว่าอาจจะไม่ทันอะไรเงี้ย เพราะว่ามันช่วง ช่วงกับข้าวเย็นพอดี ช่วงกับข้าวเย็นพอดีแล้วก็ อย่างแกงเขียวหวานอันนี้ยังไม่เสร็จนะเรื่องแค่คั่ว คั่วเฉยๆคั่วแล้วก็ ปรุงได้หน่อยนึงเดี๋ยวเอาไปเอาเครื่องอะไรไปใส่ที่ ที่ฟู้ดทรัคอีกทีหนึ่งเพราะว่า เขาไม่อนุญาตให้ทำอาหารเสร็จสรรพเลยที่บ้านแต่เราก็ไม่ได้ทำเสร็จเดี๋ยวเราไป แค่คั่วไอ้ตัวนี้ใส่แล้วเราไปปรุงอีกทีหนึ่ง ไปใส่เครื่องอีกทีหนึ่งที่ฟู้ดทรัคเขาไม่อนุญาตให้ทำที่บ้านนะ <laughs> แต่เรายังทำส่วนหนึ่งไม่ได้ทำเสร็จเลย ก็ได้อยู่แต่ถ้าทำเสร็จเลยอ่ะอืมไม่ได้แต่ได้อยู่ถ้าบอกเจ้าของงานว่าเราทำที่บ้านนะแล้วเขาอนุญาตมาชิมกันแล้วก็หุงข้าวแล้วก็ ไปฟู้ดทรัคอีกทีหนึ่ง อันนี้ข้าวหุงอยู่บ้านเลยนะจ๊ะอ่า ให้สิบห้าคนให้เขาไปสองหม้อ กะว่าหม้อละ สิบคนเพราะว่าข้าว นี่ก็ใช้ข้าวเรม่าที่ไม่ได้แพงมากก็ ก็ให้เขาไปเยอะหน่อยเพราะว่าถ้าสมมติว่าแกงเหลือแต่ข้าวหมดก็ก็ก็น่าสงสารเขานะแต่ถ้าแบบอ่า ข้าวยังเหลือแต่แกงหมดก็ก็ไม่เป็นไรเขาก็ทิ้งข้าวไปได้แต่จะทิ้งแกงนี่ก็เสียดายอ่ะ หุงข้าวแล้ว ไม่อยากบอกว่าบรรยากาศ <laughs> เป็นไงคะบรรยากาศ โอ้โหรีบมากแล้วคนจะเอาบุฟเฟ่ catering ก็ตอนที่แบบข้าวเย็นพอดีอันนี้แกงเขียวหวาน ที่นี่ยังมาปรุงอีกที ที่ร้าน แล้วก็มีเปาะเปี๊ยะ แล้วก็ไอ้นี้คือเขาทำโอ้โหให้เยอะกว่านี้อีกนะ
Det er han eller hun på din. Du bestill jeg tror det er pad thai og kylling. Pad thai og kylling og personnøtt.
เอาเขาค้นไหนแล้ว วันนี้คนกินเยอะมากแต่นุ้ยยังมากวนเขาอีกนะ มากวนที่ร้านนะมากวนเขาอีกเลย สวัสดีค่ะสวัสดีจ้าวันนี้น้องเองหน้าสดนะแล้วก็ไม่ได้ใส่ผ้ากันเปื้อนใส่อะไรรีบมาก รีบที่จะแบบมาทำ catering เนี่ยเสร็จแล้วพะแนงเสร็จแล้วมาเติมผักมาปรุงอีกทีที่ร้านเสร็จแล้วเหลือแกงเขียวหวานอีกทีหนึ่ง
Ferdig chili i den. Det er rød ferdig i den. Du må ha.
จ้าดิของแม่กินเผ็ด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  นี่ เขียวหวาน ลงพริกปาปริก้าไปแล้วก็ใบมะกรูดใส่ไปแล้ว
อะไรอ่ะ
อันนี้คือเน้นผักมากนะทุกคนเพราะว่าเนื้อ ใส่เยอะไม่ได้ เนื้อขึ้นราคาบรอกโคลี่อาทิตย์ก่อนที่ร้านคูปเขาลดราคา Nokeang ก็ไปขนมารู้สึกกัน สามสิบ สามสิบหัว สามสิบหัว
นี่แหละค่ะ
และอันนี้ก็ พะแนง
รู้
เออ อันนี้ก็พะแนง เนี่ย เนี่ย
อย่างอันนี้บ่มีไผเอาบ่นี่
เออป้าหันแหละเออไม่ไรหาเขามาเอาตัวกระทอดอันเขาทอดเพื่อ เดี๋ยวแซกอีแซก อืมเอาเว้นแต่ทินดีแฮนตมัด
มาเด้อ
แล้วก็ ปอเปี๊ยะ
What's here?
ปอเปี๊ยะที่จริงสิบห้าคนจะได้ปอเปี๊ยะแค่สามสิบชิ้นแต่ทีนี้เขาจะเอา extra เขาจะเอาเพิ่มก็บอกว่าเพิ่มร้อยโคนก็เพิ่มให้เป็นหกชิ้น หกชิ้นหนึ่งร้อยโครนนี่
จับดู
ใครที่มีปัญหาเรื่อง catering ว่าจะใช้เนื้อเท่าไหร่เท่าไหร่ อันนี้น้ำจิ้ม ส่ง คอมเมนต์มานะคะเดี๋ยว Nokeang ตอบให้
More than this.
ก็ยังมาเหมา เขาบอกว่าเขามาบ่ายสามโมงสี่สิบห้าเรียกก็เลยบอกว่าสามโมงสี่สิบห้าถึงสี่โมงได้อยู่ เพราะว่าช่วงเวลากินกับข้าวพอดีเนาะ มันจะ มันจะ เร่งรีบอ่ะเนี่ยยังมีเจ้าที่ไม่มาเอาก็มี ใส่ถุงมาให้เลยแล้วกัน เสียเวลา ได้ไม่เสียเวลาเรา ก็น้ำจิ้ม
โอ้ย
หน้าสดอย่าตกใจหน้าสดอีกแล้ว <laughs> ถ้าวันที่ไม่ได้มาทำงานนุ้ยยังจะไม่แต่งหน้านะ เป็นการพักหน้าไปด้วย มีหลายๆร้านที่ราคาของของแพงขึ้น แล้ว หลายๆฟู้ดทรัคหลายๆร้านก็อยากขึ้นราคา แต่ว่า Nokeang ไม่แนะนำให้ขึ้นราคาตอนนี้ เดี๋ยวลูกค้าบ่นว่า มันแพง คือ อย่าง อย่าง Nokeang นะ ปกติ Nokeang ตักไก่จะเต็มถ้วยนี้ เมื่อก่อนนะ เมื่อก่อนที่ไก่ยังไม่ได้ราคานี้ Nokeang ก็ตักเต็มถ้วย แต่ตอนนี้ Nokeang ก็ตักเต็มถ้วย แล้วก็หยิบออกสามชิ้น สามถึงสี่ชิ้น เพราะว่าเราก็ไม่ได้ขึ้นราคา แต่เราให้จำนวนไก่ที่น้อยลงนิดนึง ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้น้อยแบบ ไม่ได้น้อยมากจนลูกค้าบอกเฮ้ยเธอน้อยมากเลยนะ เขาเอาแบบที่เขาไม่ได้สังเกตเห็นน่ะ แต่ถ้าเขาสังเกตเขาก็เขาก็จะมาพูดบอกไก่มันน้อยลงไปไม่ได้ เขาก็จะมาพูดไม่ได้ เพราะว่า คือแบบราคามันขึ้น ราคาสินค้าทุกอย่างมันขึ้น แต่เราไม่ได้ขึ้นราคา เราก็ลดจำนวนไก่ลงก็
Salma stick.
ก็ตักขึ้นตักเท่าเดิม แล้วก็หยิบออกสักสามสี่ชิ้น <laughs> สามสี่ชิ้นแล้วค่อยโบ๊ะลงไป ไม่งั้นเราก็จะไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่ได้ค่าค่าแรงเราอะเพราะว่าเราทำตรงนี้ทั้งต้นทุน ทั้งอะไรหลายๆอย่างคือมันแพงมาก เราก็ทำอย่างนี้เอา โอ้โห อิซาเบนขาวมากเยียวาลิลี่ โอ้โห ลีสฟอฮีดเอ้าไม่เสียบปลั๊กหรือ <laughs> โอ้อิซาเบนขาวมากเลยด้วยวาลิลี่ เอามาให้เราแบ่งแบ่งมาให้คนไทยหน่อยคนไทยชอบขาวๆแต่ฝรั่งบอกผีดิบ
ไม่รู้เลยเนาะ
<laughs> ผีดิบฉันเป็นผีดิบแล้วเธอวันนี้ฝรั่งบอก อ้าว มาสิจ้าลูกค้าจ้า เมื่อก่อนที่ Nokeang ขาย catering เนี่ยก็จะ
Du må prøve på han. <laughs> Du.
เออจะทำ
Jeg prater engelsk.
ไม้ ไม้สเต๊ะสองไม้ แต่ว่าเราไม่ได้ทำเท่าขนาดไม้ที่เราขายปกตินะ
Ja, vi sier ikke for mange, så det
เรา ลดขนาดลงเหลือไม่เยอะ แค่กินแบบสองคำอ่ะกัดสองคำปุ๊บปุ๊บ
spise òg, og vi kan vanne ut senere.
ไม้สเต๊ะสเต๊ะสองไม้ปอเปี๊ยะสองชิ้น ข้าวสลัดแล้วก็มีกับข้าวให้เลือกอีกสองอย่างเรื่องขายเมื่อก่อนนะแรกๆเลยเรื่องทำโปรโมทร้านตัวเองอ่ะขายอยู่ อ่าสองร้อยโครน แต่ว่าแล้วทีนี้เน่งก็ลดลดลงก็ลดสลัดออกมีเหลือแต่ข้าวกับกับกับข้าวสองอย่างแล้วก็ปอเปี๊ยะสองชิ้นเหลือร้อยแปดสิบเก้าเมื่อก่อนที่แรกๆที่น้องยังให้ให้เนื้อให้ไก่ให้ให้เนื้อก็คือสองร้อยกรัมก็คือสองขีดและต่อมาน้องยังก็ลดจากจากสองร้อยโครนก็เหลืออ่ะร้อยแปดสิบเก้าน้องยังก็ให้ อ่า ขีดครึ่งร้อยห้าสิบกรัม และตอนนี้คือไก่มันขึ้นราคาน่ะ เราก็ยังขายร้อยแปดสิบเก้า เท่าเดิม
Det var han som bestilte.
แต่ว่าให้เนื้อแค่
Ja, ferdig og en
ร้อยสามสิบกรัมต่อคน
Spis du alene i dag?
ต่อคน เราก็ ก็เขาก็
Men ungene spiser noe annet i dag.
ต้องมา
Å ja, ja, ja. Det får de lov til.
เขาเขาก็ต้องเข้าใจเราด้วยอ่ะ
Det er tre hundre og ni.
แหมเจ้านี้นี่นะเขารวยนะเขาขี่รถเขาเป็นหนี้หรือเปล่าเราไม่รู้ <laughs> แต่เห็นเขาขี่รถหรูรถหรูดูแพง
Takk Tesla ของมันบอก
เออขับเทสลารถหรูอยู่รูรถหรูแพงแล้วก็อยู่แถวแถวบ้าน Nokeang เลยเพราะว่าแถวแถวหมู่บ้าน Nokeang อะแถวนั้นน่ะอ่าถ้าเป็นบ้านก็คือเจ็ดแปดล้านขึ้นเป็นเพราะว่าตรงนั้นคือเป็นเป็นศูนย์รวมเป็นแหล่งที่คนอยากไปอยู่เพราะว่ามี
Jeg har bestille på alle folk samtidig.
มีทั้งอนุบาลมีทั้งโรงเรียนบ้านแถวนั้นจะแพงแพงมากกว่ากว่าแถวแถวตรงเขตอื่น
Har du spist?
อันนี้
Har du spist?
หลายคนจะบอกว่าเอ้ยหัวนมโผล่ไม่ใช่นะ
Spist litt.
เป็นตะกรุดทุกคนเป็นตะกรุดที่หลวงพ่อให้มาตั้งนานแล้ว Nokeang ก็ใส่อย่าคิดว่าเป็นหัวนม <laughs> เนี่ยเป็นตะกรุดเป็นตะกรุดโอ้ยห้อยพระยังกระเชฟเต่งเลยทุกคนเคยเห็นเชฟเต่งไหมมีมีมีใครดูเชฟเต่งไหม
แต่งแต่ง
เชฟเชฟเต่งหรือเชฟแต่ง
แต่งแต่ง
เชฟเชฟเต่งเนี่ย
เด็ดแล้ว
เชฟแต่งตายแล้วแล้วแล้วห้อยพระเหมือน Nokeang เลยนะห้อยพระเต็มคอทำกับข้าวเหมือนกันอยู่ในครัวเหมือนกันเฮ้ย Nokeang คิดในใจเฮ้ยเราจะไม่เส้นเลือดในสมองแตกเหมือนในเหมือนเชฟแต่งไหมอะ
มาที่เจ้านี่ละ
<laughs> คิดในใจนะแกก็ห้อยพระเต็มคอแกก็ทำกับข้าวเพราะว่าทำกับข้าวมันเครียดมาก
เจ้านี่ ไป
มากเลยคือแบบทำกับข้าวมาสามารถเนี่ย
แม่รีส
เส้นเลือดในสมองแตกได้เพราะมันเครียดเป็นงานที่เครียด
hundre og seksti. Å, vent nå. Sånn.
ถ้าเทียบกับงานที่เราไปเช้าเย็นกลับอ่ะงานนั้นน่ะจะสบายกว่าเราไม่ต้องรับผิดชอบเราไม่ต้องเครียดมากเดี๋ยว
Ja, vent litt.
Nokeang จะมาเล่าให้ฟังนะว่าที่ Nokeang ทำบุฟเฟ่ catering อ่าหกสิบคนแล้วเขา
Mm. Kan hende nett som problem.
ด่า Nokeang มาจนยับเยิน Nokeang นอนไม่หลับอยู่สามวัน Nokeang จะเล่าให้ฟังว่าประสบการณ์ไม่ใช่ว่ามันจะทำกับข้าวแล้วมันจะมีประสบการณ์ดีตลอดไปมันมันมีประสบการณ์ที่ไม่ดีด้วยแล้วก็แล้วก็เยอะด้วยดูขาวคอขาวแต่หน้าดำ <laughs> คอขาวแต่หน้าดำเอาอันนี้หกท่าน
Prøv på nytt. Eh, ris og salat. Ris og
Ja, du kan betale for catering.
Ja, så det var til femten personer, og så tretti et eller annet med
Ja. Ja, bare vent litt grann. Mm, så catering, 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 catering.
Får lite, så fant jeg meg.
Isabel, du er ferdig.
Seks femten og så seks vårruller i tillegg.
Eh, ja, det var trettifire til sammen.
Ja. Ja, det er akkurat sammen. Akkurat sammen pris, så jeg bare gir eh, trettiseks, fordi det er tretti, tretti,
Ja.
tretti stykker som følger med. Og så fire stykker, det er nesten ni, eh, nitti kroner, så jeg bare gir seks.
Ja. Å ja, sånn ja.
Mm.
Ja.
Sammen, nesten samme pris.
Ja.
Eller så vil dere ha bare fire da?
Nei, nei, bare gi oss seks.
Ok. <laughs> Vi to hundre, nei, to tusen ni hundre og trettifem.
Ja.
Mm. Så eh, kan vi få det her tilbake i morgen? Kasserolle.
Ja, det er kasseroller, ja.
Og, og det her også. Eller har dere sånne?
Eh, nei.
Så slipper dere å åpne.
Men eh, hvordan skal vi kjøre? Altså, har du en kasse eller noe sånt?
Hæ?
Har du noe eh, å ha de oppi?
Nei, du kan bare ta sånne.
Ha det.
Ja, men eh, kan jeg ha Kan jeg ta eh, de eh, de hver for seg sjøl, de der eh, skeiene?
Mener du?
Ja, bare ta de ut sånn at det ikke lekker i bilen.
Eh, ja. Jeg kan legge i pose sånne. Og så legge oppi her. Eller, eller har dere sånne, så trenger ikke dere ta med.
Jeg tror ikke vi har det, så det er veldig fint at vi får det, ja.
Ja, det er det som jeg tenkte.
Ja.
Mange som ikke har det.
Ja, og det er vårruller, ja.
Mm. Ja.
Ja. Jeg kan eh, begynne med vårruller først.
Bare vent litt, grann, bare vent litt grann.
Å ja. Ja.
Så kan du hente mat på det her sida. Det her. Tror du begynner med den først. นเวงอยากให้ทุกคนดูผู้ชายที่ยืนอยู่ข้างหลังรถเสื้อดำๆอ่ะ คือคนที่เก็บตังค์ คนที่เวลาเราจอดแล้วจอดเกินชั่วโมง หรือไม่ก็จอดแล้ว อ่า จอดเกินอ่ะ หรือไม่ก็จอดแล้ว อ่า อะไรนะ ไม่ได้ไม่ได้จ่ายตังค์อ่ะ นี่เลยเขาก็จะมาถ่ายทะเบียนรถแล้วเขาก็จะส่งไปที่บ้าน ไม่รู้รถใครโดนมั่งนะ <laughs> ไม่รู้รถใครโดนมั่งนะ <laughs> แต่รถทุกยังเคยโดน เคยโดนครั้งหนึ่งเนี่ยเขาจะติดป้ายเสื้อของเขานะ ว่าคอมมูนว่า อ่า เป็นของ อ่า เขาเรียกอะไรอะของอำเภอของอะไรเนี่ย เนี่ย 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 เนี่ยมาแล้วรถคันนั้นโดนไปละ เนี่ยเขาจะถ่ายรูปป้ายทะเบียนรถ แล้วเขาก็จะส่ง อ่า ส่งเขาเรียกส่งอะไร ส่งบิลไปที่บ้าน คันนี้โดนไปแล้ว เฮ้ย ใจของสามีเราไหมล่ะ <laughs> ไม่ใช่ คนละทะเบียน อยากให้ดูร้านนี้เขามีผ้า เอาไว้เช็ดเนี่ยดึงผ้าแอลกอฮอล์เอาไว้เช็ดมือ เอาไว้เช็ดมือด้วยนะ แล้วก็เอาไว้เช็ดตรงที่เราจับ เนี่ย ที่เราจับ มีเนี่ยเนี่ย เนี่ย ดีมากมากเลยทุกคนเรียกว่าดีนะเนี่ยเอาไว้เช็ดมือแล้วก็เช็ดตรงที่จับเนี่ยเนี่ย เนี่ย เนี่ย เช็ดมือได้ด้วย แล้วก็มีน้ำยาไออะไรนะเจลแอลกอฮอล์ทุกที่เลย เนี่ยทิ้งไป เคล็ดลับที่น้องเองให้เยอะได้อะนี่เลย บรอกโคลีถูกน้องเองก็มาขนเอา ทีละ ยี่สิบสามสิบหัวเลย อันนี้กล้วยก็ถูกร้านนี้ลดราคา สิบสองเก้าสิบ น้องเองจะดูตามอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ ตามที่ใบโปรชัวร์ที่เขาให้มาน่ะว่าอาทิตย์นี้ผักร้านนี้ลดไหมผักร้านนี้เป็นยังไงน้องเองก็จะตามตลอดเลย อันนี้เหลือเท่าไหร่เหลือหัวละสิบโคนดอกกระหล่ำแม่เดี๋ยวจัดไป สตรอเบอรี่สวยๆอีกแล้วร้านนี้โอ้โหสวยมากทั้งสวยทั้งใหญ่ ยี่สิบเก้าเก้าสิบโครนถูกมากๆเดี๋ยวจัดไปให้ลูกกิน ลูกๆชอบ ร้านนี้เขาจะมีของสดขายทั้งเนื้อทั้งอะไร แล้วก็ปลาปลาแซลมอนนี่นะ ปลาแซลมอนของนอร์เวย์ นี่ แต่อยากให้ดูอันนี้หอยหอยหอยแมลงภู่ถูกๆห้าสิบเก้าเก้าสิบ โลหนึ่ง แล้วก็มีปลาแดงที่นี่เรียกปลาแดง ปลาของสดเนี่ยอยากให้ดูไอ้นี้ นี่คืออะไรรู้ไหม ที่ประเทศนอร์เวย์เขาเรียกว่าลิ้นปลา เนี่ย ประเทศนอร์เวย์เรียกลิ้นปลาแต่ว่า คงเป็นคางเป็นส่วนอะไรของปลาน่ะคงไม่ใช่ลิ้นจริงๆหรอกปลาตัวไม่ใหญ่มันไม่น่าจะมีลิ้นใหญ่ขนาดนี้แต่นอร์เวย์เขาเรียกลิ้นปลา อร่อยมากคล้ายๆกับ กินอะไรนะแต่ต้องยังมาอธิบายอีกทีหนึ่ง เนี่ย โลเท่าไหร่ไม่น่าจะ นี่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 โลละหกสิบเก้าเก้าสิบโอ้ ลูกชายชอบมาก เนี่ยเอาถ้าทู่ชีโล เนี่ย น้องยังซื้อไปสองโล สองโล โอ้คือเขาลดราคาถูกมากเลยนะ ถือว่าถูกนะเนี่ย เอาไปคลุกกับแป้งแป้งสาลี นี่ นี่ <laughs> เขาให้เกินมาอีก <laughs> ไปคลุกกับแป้งสาลีแล้วก็ ทอดในหม้อไม่ต้องใช้น้ำมันเยอะอ่าได้แล้ว Tusen takk.
Vær så god, ja. Ha fint.
Ha det. Hjertelig takk. ได้ไปแล้ว ที่ใช้เยอะมากๆ ถั่วจากที่ร้าน แล้วเขาลดราคาปกติ สิบโครนนะ แต่วันนี้ เขาลด สิบสองเก้าสิบ ก็เอาไปเยอะๆแล้วกัน ดีกว่าราคาเต็ม สิบห้าโครนเก้าสิบ ไปแล้วจ้ะ ไปแล้วจ้ะ
Det var så mye
แล้วเจอกันเขามาเอากับข้าวแล้วไปละ แล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมนะจ๊ะ กดไลค์ สับตะไคร้ใบมะกรูด กดกระดิ่ง บีบพริก บีบใส่ บีบมะนาวใส่พริกให้ Nokeang ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ ใครมีข้อสงสัยเกี่ยวกับ catering ก็ คอมเมนต์มาได้เดี๋ยว Nokeang ตอบให้นะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจะสวัสดีค่ะ